สวดมนต์ทุกวัน ประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 บูชาพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. คาถาพาหุงมหากา พุทธชัยมงคลคาถา Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni.
อุคิตะขัตขะมติหัตถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถามุทลังอิวะคัพพินิยาจินจายะทุกถาวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทะพุชคังวิพุทธังมหิทิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุคาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถะอัฏฐังพรหมังวิสุทธิชุติมิทิปกาทิพานังญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคถายโยวาจโนทินทิเนสลเตมะตัมทีหิตวานาเนกาวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคาเมยะนโลสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนังปูเลตวาปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาชิตะปลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอาภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิคีเตปทาขินาปทาขินานิกตวานะ ละพันตเถปทาขิเนภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภาวันตุเต คาถาแผ่เมตตาให้ตนเอง Ahaṃ sukhito homi ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Ahaṃ niddukkho homi ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Ahaṃ avero homi ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjho homi ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Sukhī attānaṃ pariharāmi ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเทอญ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล Idaṃ me mātāpitūnaṃ hontu, sukhitā hontu mātāpitaro. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me ñātīnaṃ hontu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me gurūpajjhāyācariyānaṃ hontu, sukhitā hontu gurūpajjhāyācariyā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ sabbadevatānaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe devā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข Idaṃ sabbapetānaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe petā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข Idaṃ sabbaverīnaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe verī. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข Idaṃ sabbasattānaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe sattā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ความมุ่งหมายและคำแปล คาถาพาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถา มีทั้งหมด 8 บทดังนี้ บทที่ 1 สำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มาก เช่นในการสู้รบด้วยทานบารมี บทที่ 2 สำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องหรือเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมี บทที่ 3 สำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมี บทที่ 4 สำหรับเอาชนะโจรเช่นองคุลิมาลด้วยการกระทำปาฏิหาริย์ บทที่ 5 สำหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษคดีความด้วยวิธีสงบระงับท่ามกลางคนหมู่มาก บทที่ 6 สำหรับเอาชนะการโต้ตอบด้วยการรู้นิสัยแล้วตรัสเทศนา บทที่ 7 สำหรับเอาชนะกะเล่ห์เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเท่ห์แห่งฤทธิ์ บทที่ 8 สำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนาญาณ พระคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā. Asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā, vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti. คาถาชินบัญชรแบบย่อ Jinapañjaraparittaṃ maṃ rakkhatu sabbadā. Jinapañjaraparittaṃ maṃ rakkhatu sabbadā. Jinapañjaraparittaṃ maṃ rakkhatu sabbadā. สาธุ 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 คาถาบูชาพระศรีวลี พระอรหันต์ผู้มีลาภมาก Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahāthero devatānarapūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī ca mahāthero yakkhadevābhipūto, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī theraguṇaṃ etaṃ sotthilābhaṃ bhavantu me. Sīvalī ca mahāthero devatānarapūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī ca mahāthero yakkhadevābhipūto, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī theraguṇaṃ etaṃ sotthilābhaṃ bhavantu me. Sīvalī ca mahāthero devatānarapūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī ca mahāthero yakkhadevābhipūto, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī theraguṇaṃ etaṃ sotthilābhaṃ bhavantu me. ขอให้มีโชค ขอให้มีลาภ ขอให้มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ขอให้ร่ำรวยสมความปรารถนา ทำอะไรก็สำเร็จทุกประการ สาธุ สาธุ หัวใจพระสีวลี Na jālīti, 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 na jālīti. นะ หมายถึงความนอบน้อม การมีสัมมาคารวะ ชา หมายถึงการขวนขวายในเรื่องการงาน มีความขยันหมั่นเพียร ลี หมายถึงความมุ่งมั่น ไม่ทุจริต ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ติ หมายถึงว่าโดยทั้งหมด เป็นการสรุปความข้างต้นตามที่กล่าวมาแล้ว สาธุ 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 คาถาบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดอยุธยา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. คาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี ให้แคล้วคลาด ให้ปลอดภัย โชคดีมีสุข Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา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  นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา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  แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีสุขสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อกรวยชุตินทโลวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอาอุ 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 อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครทรงไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะวาจายะวะเจตสามเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาฏิหาริกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากะลัง ปูชามิหัง ยะยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ แคล้วคลาดปลอดภัยหายป่วยหายเจ็บหายไข้ค้าขายสิ่งใดร่ำรวยร่ำรวย สาธุสาธุสาธุ คาถาบูชาพ่อปู่ชีวกะโกมารภัจ แพทย์ประจำองค์พระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Om namo jīvako sirasā ahaṃ kāruṇiko sabbasattānaṃ osatthadibbamantaṃ prabhāso suriyācandaṃ komārabhajjo pakāsesi vandāmi paṇḍito sumedhaso arogā sumanā homi. Om namo jīvako sirasā ahaṃ kāruṇiko sabbasattānaṃ osatthadibbamantaṃ prabhāso suriyācandaṃ komārabhajjo pakāsesi vandāmi paṇḍito sumedhaso arogā sumanā homi. Om namo jīvako sirasā ahaṃ kāruṇiko sabbasattānaṃ osatthadibbamantaṃ prabhāso suriyācandaṃ komārabhajjo pakāsesi vandāmi paṇḍito sumedhaso arogā sumanā homi. Om namo jīvaka komārabhajjo pūjāya. Om namo jīvaka komārabhajjo pūjāya. Om namo jīvaka komārabhajjo pūjāya. หายป่วย หายเจ็บ หายไข้ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง สาธุ สาธุ คาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เมตตามหานิยม Namo ไต่ซือไต่ปุย กิวโคกิวหลังกวงไต่เหล่งกำกวงซืออิมพอสัก Namo ไต่ซือไต่ปุย กิวโคกิวหลังกวงไต่เหล่งกำกวงซืออิมพอสัก Namo ไต่ซือไต่ปุย กิวโคกิวหลังกวงไต่เหล่งกำกวงซืออิมพอสัก คาถาบูชาพระพิฆเนศ เทพแห่งศิลปวิทยาและความสำเร็จ Om ศรีคเนสายะ namaha. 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 สำเร็จ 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 คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ คุ้มครองป้องกันภัยให้โชคให้ลาภ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātumahārājikā yakkhapantā bhaddabhūrito vessabhussa buddhaṃ arahaṃ buddho namo buddhāya. ให้แคล้วคลาด ให้ปลอดภัย โชคดี มีความสุข ให้ร่ำรวย มีโชค มีลาภ มีขุมทรัพย์มากมาย สาธุ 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 จบการสวดมนต์ประจำวัน ขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆ ท่าน สาธุ สาธุ สาธุ